เพื่อนๆทุกคนนะครับสวีดัสสวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมา cast เกมกันอีกแล้วนะครับรัวๆเลยครับ cast เกมรัวๆนะครับ เป็นคลิปที่สองสำหรับการ cast เกมนะครับ แต่เป็นคลิปที่หกสำหรับช่อง Dadah Channel นะครับ วันนี้นะครับเกมที่เราจะมา cast ก็เป็นเกมเทควันโดนะครับฮะ ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ มันชื่อเกมว่าอะไรแล้ว แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ มันเป็นเทควันโดอะไรสักอย่างนี่แหละ เรา รอแป๊บนึงนะครับ เรากลับไปดู ก่อนว่ามันเป็น เกมนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ เกมนี้นะครับ ชื่อว่าเอ่อ เกมนี้ก็ชื่อว่า มวย อ่านผิดนะครับเทควันโด Fighting นะครับ โอเคครับ เรากลับไปที่เกมกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ โอเคครับ อันนี้คือให้เราทำอะไร ให้เราเลือกตัวใช่ไหมเรามีเงินอยู่ที่เขาให้มาอยู่ คือหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราก็ คลิกดูว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่ ก็คือ มันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้หนึ่งร้อยดังมากเอาตัวเดิมนี่แหละตัวนี้ จะเอาสีแดงหรือสีน้ำเงิน สีแดงดีกว่าเนาะอุกอาจเลือดพล่านดี โอเคครับ เฮ้ยเราเกิด เผลอไปคลิกมันได้ไงครับ ปิดเนาะเราไม่เอา ครับมากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับโอ้ยได้มาด้วยขณะดูไม่จบวิดีโอ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เป็นการโกงนะครับ หรือว่าถ้าเราดูจบเราจะได้กี่ดาบ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเลยครับตกลงนะครับ ก็คลิกที่คำว่า play นะครับ play play player ตรงนี้ มันคืออะไรคลิกที่ play ก็แล้วกันเนาะ โอเคครับรอสักครู่เฮ้ยทำไมคลิกแล้วมันไม่มาล่ะครับ โอเคครับมันมีอะไรขึ้นมาขอปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดไม่ได้ซะด้วย คลิกอันใหม่ไปเลย มันมีอะไรขึ้นมามันปิดหน้าจอนะครับคือมัน ใครที่มันเขียนเอาโฆษณามาไว้ตรงนี้ <laughs> ตัดใจด้วย โอเคไปที่ไฟกันเลยครับ นี่คือเราใช่ไหมครับ อ๋อใช่นี่คือเราแล้วเราไปคลิกอะไรทำไมมันถึง โอเค ปิดนะคะเราเกิดไปคลิกอะไรบ้าๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอ้ยลืมลืมลืม โอเคครับ ออกเรือกันเต็มที่เลยครับ ขึ้นไปข้างหน้านะครับ อุ้ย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 คลิกวงกลมนะครับ ผมจะคลิกมั่วๆไปแล้วนะครับ เอาท่าอะไรก็ได้ครับ โอเค เราแพ้หรือว่ายังไงมันเกิดอะไรขึ้นใครชนะเราแพ้นะครับ คือพอดีเพิ่งเริ่มเล่นนะครับมันก็อย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวจะไปฝึกฝนในการแคสเกมใหม่ๆเฮ้ยมันมีท่ายากเยอะไว้ตัวมันก็ถูกนะ เฮ้ยมันจะชนะเราขอล้างชนะ เฮ้ยมันมีป้องกันด้วยเหรอ เขาทำยังไงกันเนี่ยป้องกันบ้าบออะไรเนี่ยหืมใครรู้ช่วยตอบหน่อยเขาจะแพ้แล้ว ช่วยด้วยครับผมใครก็ได้ช่วยผมด้วยนะครับผม ผมจะแพ้แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นคนเดียวอยู่ได้ Time over คืออะไร You win เราชนะเหรอเนี่ย เฮ้ยเราชนะว่ะดีใจดีใจ โอเคฮะเราก็เล่นให้ดูแค่ด่านเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Dadah Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ไว้หลังๆจะมาในโหมดการแคสเกมอีกนะครับ See you next time. Bye.